เขายังไม่ได้เสียเงินซื้อปุ๋ยเลย คิดว่ามันงามแล้ว เราก็เลยจะมาดูว่า สมควรจะหว่านปุ๋ยไหม ข้าว 42 วันเฮ้ยมันก็ต้องหว่านนะ ต้นมันเล็กไปนะ ครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ดกเจ้าพระยาอยู่ที่หนองแคสระบุรีครับ มากับข้าวฟ่างบางกอน้อยครับ โอ้โหนี่ครับ ดกเจ้าพระยาอายุนะครับหว่านไป 42 วัน ตอนนี้เขียวปึ๊ดเลยครับ นะฮะหว่านใบหยกช่วงแรกนะครับ ตอนอายุข้าว 15 วัน หลังจากนั้นนะครับ ก็ฉีดกิ่งทองรอบหนึ่ง ตอนนี้ข้าวอายุ 42 วันครับพี่น้องครับเขียวปึ๊ดเลย ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ นาแปลงนี้อดีตก็คือข้าวดีดข้าวเด้งเต็มทุ่งครับ เกี่ยวแล้วไม่ได้ข้าวเลย เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้เทนเดอร์นะครับ หมัก รอบนี้ครับ โอ้โหอย่างงามครับ หว่านใบหยกไปรอบเดียวนะกิ่งทองหนึ่งรอบ ตอนนี้ข้าวงามนะครับ เขาบอกว่า ไม่ต้องหว่านใบหยกแล้วก็ได้มั้งเอาแค่กิ่งทองมาฉีดเพราะอะไรครับ เพราะมันงามขนาดนี้ <laughs> จะมาฉีดจะมาหว่านอีกทำไมว่างั้นนะครับ ผมก็เลยมาดูว่า เอ๊ะมันงามจริงไหมครับ ก็เลยติดตามมาดู แต่มันแตกกอมันจะไม่พุ่งมันต้องเอา
แปลงนี้หว่านใบหยกไปหนแล้ว
ฮะ หว่านใบหยกไปหนหนึ่ง
แล้วก็ฉีดฮอร์โมนกิ่งทอง แล้ววันนี้สั่ง
สั่งไหม
กิ่งทองอีก5 ขวด
โอ้โหสั่งกิ่งทองมาอีก5 ขวด
นี่ครับ
นี่ โอ
สั่งกิ่งทองมาอีก5 ข้วด
นานี่นะครับ นาประพุทธครับสั่งเพิ่มมา
นะ
เขามั่นใจของเราแล้วครับ พี่น้องนี่เสื้อ
เสื้อใบหยก
ตัวนี้ราคาเป็นล้านนะครับ พี่น้อง
เสื้อใบหยก
<laughs> ราคาเป็นล้าน
นี่
ข้าวฟ่างใส่ไม่ได้ครับมันผอมเกินไป
ไม่ได้
<laughs> ครับนี่ครับ นี่ครับเขาใช้กิ่งทองฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใช้ใบหยกนี่ครับ ใบหยกครับ เขียวเป็นเขียวใบตองอ่อนนะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันเขียวแบบใบตองอ่อน
เขียวเขียวธรรมชาติ
เขียวธรรมชาติครับแมลงมด
เขียวไม่ล่อแมลง
นี่ไม่กินเลย ไม่ล่อแมลงยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนใดๆทั้งสิ้น โอ้โหพี่น้องครับ เขียวปึ๊ดเลยนะครับ นี่คือ เอาข้าวเอาน้ำใส่นะ
ก็หว่านตั้งแต่ ข้าวได้15 วันนะลุงมันเขียวมันเดือนกว่าเลยอะ
ใช่เขียวเป็นเดือนเลย หว่านใบหยกไว้รอบเดียว
ใช่
โอ้โหทั้งแปลงเลยครับ โน่นครับ ตรงนั้นมันร้อนครับ เลยไม่ได้เดิน <laughs> ตรงนี้มันล่มนะครับ
หนาปึ๊ดเลย
โอ้โหหนาเปื้อนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เจ้าของกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ไม่ได้มาถ่ายกับเรา เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยครับดกเจ้าพระยากขอเจ้าพระยากำลังเกี่ยวนะครับ ก็เลยไม่ได้มาพาเรามาดู ให้เรามาดูเองว่างั้นครับ นี่ครับ ลูกชายของป้าอะไรนะ
พระพุทธ
ลูกชายของป้าพุทธ
พระพุทธลุงทัน
ลุงทันอยู่ที่
สระบุรีหนองแค
หนองแคสระบุรีครับ นี่ครับนี่ครับ ผลงานครับฟ้า